สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องน้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ
น้อยอือไปเร็วเด้ออืออืออือ
<laughs> ก็มาปล่อยสองสาวรอคุณพ่อนะคะ
เอายางรถกัน ยางรถยางรถ
คุณแม่วาสนาเดินมาแล้ว มาปล่อยสองสาวออกกำลังกายรอคุณพ่อนะคะ มาปล่อยกินหญ้าหญ้าสวยมากนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าสองสาวจะทานกันหรือเปล่านะคะ มาเด้อมาเด้อไปเอาต้นบักฮุงได้นั่นมาลูกมามามาพี่เร็ว ไปมาเร็ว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  หญ้าสวยมากเลยนะคะ ก็มองไว้หลายวันแล้ว <laughs> ไม่รู้ว่าสองสาวจะทานหรือเปล่า รอคุณพ่อมานะคะ บุกไปหยังนั่นบุกไปหยังนั่นพากันมาพี่ <laughs> โอ้ยงามงามบอกกินเหยียบยำมืด <laughs> ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะคะ กับครอบครัวของน้องนาตยาแม่วาสนานะคะ <laughs> หญ้างามๆบ่กินเลยว่ากวางเบิ่งยำเมิด ถอยถอยถอย เบิ่งขึ้นไปกินหยังทั้งโพ้นนั่นเอา ยำหญ้าเขาเมิดเลย โอ้ยหุงสีเกียวให้กินดีกว่า ปาพาไปออกล้อพอดีกว่าปะ เดี๋ยวค่อยเกี่ยวให้เอาดีกว่ามาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่เด้อ พาสองสาวออกมาแล้วนะคะ <laughs> โอ้ยเอามาตาใสอีก เอาเอาคือเอาหลายห่วงแท้ พาสองสาวออกมาจาก ด้านในแล้วนะคะ <laughs> กลัวสองสาวเหยียบหญ้าหมดนะคะเดี๋ยวเกี่ยวให้ดีกว่า ก็มายืนรอคุณพ่อนะคะ ยืนรอคุณพ่อที่เก่าเวลาเดิมค่ะ <laughs> โอ้ยไงได้แม่วาดเอ้ย ยี่ ก็แม่วาสนาก็เล่นดินนะคะ นาตยาก็เล่นยางรถนะคะ ก็มายืนที่เดิมนะคะที่เก่าเวลาเดิมนะคะ <laughs> ตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าๆแล้วนะคะ เอายังหลายอันแท้ เฮ้ย ดูคุณแม่วาสนาเล่นดินนะคะเป็นความสุขนะคะ คลายเครียดได้นะคะคลายเครียดได้ ปล่อยสองสาวออกมารอคุณพ่อนะคะ <laughs> นาตยานาตยาเขาให้มากินอันงาคอยเจ้าของกับมัวเล่นนั่นล่ะเบิ่งแม่วาสนากินแน่พุ่น เห็นบ่นี่แม่วาสนากินเห็นบ่นี่ <laughs> ห่วงน้องกวางไหมน่ะน่ะห่วงน้องกวางไหมเอาจะห่วงแม่วาดหรือว่าจะห่วงห่วงน้องกวางเอา โอ้ยเอาน้องดิน้องน้องจะตกต้นไม้นั่นน่ะ น้องสิตกต้นไม้เด้เอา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 โอ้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  โอ้ยโอ้ยหักน้องหักน้องอยู่หักน้องอยู่ <laughs> แม่วาสนาก็ไปแล้วนะคะ <laughs> นาตยาก็ห่วงน้องนะคะ ทั้ง นั่นนั่นเอาน้องกวางตกแล้วเอาเอาบ่เอาน้องบ่เอา <laughs> แม่วาด มาเร็ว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 แม่มาเร็ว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  มาเร็ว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  จ๋า ไม่ว่าจะเดินไปกินหญ้าข้างในเหรอลูก เดี๋ยวรอคุณพ่อเข้ามาก่อน แม่วาสนาก็จะเดินเข้าไปป่านะคะ <laughs> ให้คุณพ่อมาก่อน นี่มากินตรงนี้แม่แม่เก็บไปแล้ว ห้าโมงกว่าแล้วคุณพ่อยังไม่กลับมาเลย นานก๋วยเจ๋งก๋วยเจ๋งอยู่บนต้นไม้อะนาตยา นานนานดึงไปทั่วแล้ว ถอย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  นานซอยแน่พะนะอู้ไปเอาน้องแม่ไปเอาน้องแม่เร็วเร็วเร็วไปบ่ไปเอาน้องบ่โอ้โอ้โอ้น้องเจ๋งตกต้นไม้ซะเนาะโอ้โอ้ตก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 โอ้โอ้โอ้ก๋วยเจ๋งปีนต้นไม้นะคะ โอ้โอ้โอ้น้องตกต้นไม้โอ้โอ้มาเอาน้องเด้อนี่มาเอาน้องเด้อเร็วเร็วเร็ว หับน้องบ่หับน้องบ่ เฮ้
เห็นไหม
เฮ้ ฟังเสียงนะคะฟังเสียงคุณพ่อมาแล้วเหรอ <laughs> คุณพ่อมาแล้ว
ช่วยหน่อย
<laughs>
ช่วยหน่อย
ดูอาการแม่วาสนานะคะ
ใจเย็นหน่อยนะ
คุณพ่อเลิกงานแล้ว
หน่อยใจนะ
คุณพ่อได้อะไรเอ่ย
นะ
มาเด้อมาเด้อพ่อสิกลับบ้านเด้อ
พ่อมาแล้วพ่อสิกลับบ้านกลับมาเด้อพี่น้อยเคยน้องแน่เนี่ยเมาน้องเจ๋งแน่แล้วแน่แล้วเร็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 ว
กินบักม่วงอ่ะ
นาตยาห่วงแต่คุณแม่นะคะ <laughs> ไม่ห่วงน้องๆเลย
มาเร็วมาเร็ว
<laughs> คุณพ่อได้มะม่วงมาฝากกันด้วยนะคะ
อาปากกว้าง
โอ้โอ้โอ้น้องเจ๋งตกแล้วน้องเจ๋งตกแล้ว
เจ๋งตกเจ๋งตกเจ๋งตก เจ๋งตก
เจ๋งตกเจ๋งตกโอ้โอ้โอ้ตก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  โอ้ยก๋วยเจ๋งตกโอ้ยก๋วยเจ๋งตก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 เฮ็ดจังไหนเนาะ เฮ็ดจังไหนเนาะไผสิมาหาบเนาะดูใครจะเดินเข้ามานะมีใครจะเดินเข้ามาไหมนะ โอ้โอ้ก๋วยเจ๋งตกก๋วยเจ๋งตก โอ้เอาเอาเอาน้องลงจังไดบัดนี้เอา เอาเอาเอาน้องรถยังไงเนาะเอาไปสิมาหับเนาะ จะมีใครมารับไหมเนาะ ไม่มีใครมารับน้องกล้วยเจ๋งเลย นัตยาห่วงแต่คุณแม่นะคะ อ่าคุณพ่อมาก็ยืนนิ่งกันแล้ว ค่ะก็เป็นวิถีชีวิตของครอบครัวของน้องนาตยาแม่วาสนานะคะ วันนี้ก็ได้ปล่อยสาวๆมารอคุณพ่อกลับบ้านนะคะ ยังไงก็ฝากสองสาวไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านไว้เช่นเคยนะคะ ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ นาตยาสวัสดีค่ะสวยๆหน่อยลูกไหนสวัสดีค่ะสวยๆยังไง bye bye ก่อน bye bye ก่อน bye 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 พ่อพ่อแม่แม่กันเร็วนะห่วงกินหญ้านะหันหน้ามาเร็ว ไปแล้วค่ะนาตยาไปแล้วไม่ยอม bye bye <laughs> ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ